ดวงประจำวันที่สอง กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีดวงเงินล้านนะครับ ดวงของโชคลาภมหาศาล ดวงของโอกาสการรับเงิน รับรายได้ เกิดความมั่นคงเปลี่ยนแปลงมีชื่อเสียงดีมากๆ มีความสำเร็จที่เต็มเปี่ยมมากๆนะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันไหนบ้าง ไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตโอกาสและโชคลาภมาดูกันได้ ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ ชาววันอาทิตย์ วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้มีเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ เรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการวางแผนการจัดการปัญหาชีวิตนะครับ ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับแต่ยังมีบางจุดที่อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับ เป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบคือการเปลี่ยนแปลง การเดินทาง การ มุ่งมั่น ความมุ่งมั่น ความอดทน ความเข้มแข็ง เพราะว่าการดำเนินชีวิตในวันนี้อาจจะมีปัญหาบางเรื่องบางอย่างที่จะต้องสะสาง บางคนก็มีเหตุเรื่องจะต้องเดินทางออกต่างจังหวัด เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานในช่วงนี้พอดีนะครับ ซึ่งก็ต้องอาศัยความมุ่งมั่นเป็นพิเศษ บางคนก็เจอปัญหาหนักๆ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยล้าเข้ามาด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ แนวทางโอกาสยังมีอนาคตที่ดีอยู่นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นห้าเหรียญนี่เป็นเรื่องของ การเงินนะครับ วันนี้รายจ่ายยังเยอะอยู่นะครับ ไม่ว่าท่านจะมีรายรับมาอย่างไรก็ตาม มากน้อยอย่างไร วันนี้ยังต้องระวังเรื่องของรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นมา บางคนก็ไม่รู้ตัวว่าจำเป็นจะต้องจ่ายตรงนั้นตรงนี้ ต้องจัดการวางแผนให้ดีด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ เป็นสี่ไม้เท้านะครับ เรื่องของการงานการเงินความรัก สำหรับการงานที่รอนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์ครับท่านมีโอกาสที่จะได้งาน มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหรือไม่ก็อยากจะสานต่องานที่กำลังทำอยู่แล้วให้มีอนาคต ให้เดินหน้าต่อไปได้ท่านก็จะมีโอกาสได้ดีเช่นเดียวกันนะครับมีงานเข้ามานะครับวันนี้หรือไม่ก็แนวโน้มของการงานจะเริ่มก้าวไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระหรือว่างานฟรีแลนซ์นะครับเรื่องของการเงินนะครับรายรับนะส่วนรายรับเมื่อกี้พูดไปถึงรายจ่ายรายรับก็เริ่มมีเข้ามานะครับมีผลประกอบการมีตรงนั้นตรงนี้เข้ามาค่าตอบแทนต่างๆก็เริ่มมีเงินหมุนเข้ามาในระบบการใช้จ่ายหรือว่าการเก็บหอมรอมริบของท่านเข้ามาด้วยนะครับ เรื่องของความรักนะครับก็มีโอกาสจะสมหวัง มีแนวโน้มที่ท่านจะได้เจอคนรักหรือไม่ก็เดินทางไปพบปะซึ่งกันและกันด้วยนะครับอาจจะอยู่ทำงานคนละที่ห่างไกลกันแต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอกันบางคนก็จะมีสัญญาทางใจที่ดีๆสร้างอนาคตร่วมกันมีแผนงานดีๆร่วมกันนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่ เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็น สองไม้เท้านะครับมีโอกาสดีนะครับโอกาสของการงานการเงินความรักอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับคนที่รองานก็มีโอกาสบางคนมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยมีบรรยากาศใหม่ๆนะครับมีการเริ่มต้นงานใหม่ที่ดีมีโชคที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการงานมีการเงินที่ดีขึ้นและมีความรักที่ดีด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงคนมีโอกาสที่จะต้องเดินทางนะครับเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะครับรายรับมีรายจ่ายมีต้องบริหารจัดการพอสมควรนะครับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆวันนี้ก็มีโอกาสที่ดีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ต้องดูที่รายจ่ายด้วยความรักดีขึ้นและนอกจากนี้ โชคลาภโอกาสสิ่งใหม่ๆก็จะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันจันทร์นะครับวันนี้ดวงเด่นเด่นในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเด่นในการที่จะแก้ไขปัญหาและก็มีโอกาสมีสิ่งใหม่ๆมีชีวิตที่ดีขึ้นมีความรุ่งเรืองมีโชคลาภด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือชาริออต ชาริออตคือนักรบ คนที่กล้าสู้กล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองวันนี้งานก็จะดีขึ้นนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามาบางคนมีการเดินทางออกต่างจังหวัดติดตามงานสร้างงานใหม่บางคนก็เดินทางไปเพื่อการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมหรือไม่ก็อาจจะไปไกลนะครับไปต่างประเทศด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็น แปด ถ้วยนะครับแปดถ้วยคือโอกาสดีสำหรับชาววันจันทร์ในการที่จะก้าวพ้นจากปัญหาอาจจะเจออุปสรรคเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องสุขภาพ แต่วันนี้ดีขึ้นนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามามีการย้ายงานด้วยบางคนก็จะเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน นั่นคืองานที่จะเติบโตต่อไปมีงานใหม่ๆเข้ามาเพื่อสร้างความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับเรื่องของของการเงินนะครับก็มีโอกาสดีมีรายรับมีการแก้ไขปัญหาของการเงินได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้เช่นเดียวกันความรักก็เริ่มจะกลับมาเข้าใจกันนะครับแม้ว่าจะมีงานยุ่งมีงานเยอะก็ตามแต่ว่าเรื่องของความเข้าใจเริ่มกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือไม่คนที่รอความรักนะครับก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพก็จะมีโอกาสดีในการที่ท่านจะผ่านอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้และก็เยียวยาดูแลรักษากลับมา ฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็น หก เหรียญนะครับหกเหรียญคือเรื่องของการเงินนะครับวันนี้ผู้ใหญ่ยังยังช่วยเหลือเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีเงินมีรายรับเข้ามานะครับแต่ในขณะเดียวกันชาววันจันทร์ก็อาจจะจัดสรรการเงินแบ่งปันคนนั้นคนนี้เป็นสะพานของการเงินได้มาแจกจ่ายออกไป ให้คนนั้นคนนี้แบ่งปันคนอื่นหรือไม่ก็จะ นำไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวในเรื่องของการเงินในวันนี้สำหรับชาววันจันทร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น The Sun นะครับ The Sun คือความรุ่งเรืองโชคลาภดีเยี่ยมเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมากๆมีโอกาสทางด้านการงานมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินมีโชคลาภเข้ามามีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีความยิ่งใหญ่สมบูรณ์ มากๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสในการที่จะได้สร้างงานสร้างอาชีพใหม่ๆเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานได้รอคอยงานจะสมหวังแก้ไขปัญหาของการงานได้มีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของการงานรุ่งเรืองขึ้นนะครับเรื่องของการเงินก็จะมีโอกาสได้รับเงินแก้ไขปัญหาการเงินได้รับเงินเข้ามาแล้วจับจ่ายใช้สอยแบ่งปันสร้างบุญสร้างกุศลก็ดีเหมือนกันนะครับเรื่องของความรักวันนี้ยังมีโอกาสดีคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็มีโอกาสที่จะกลับมาเข้าใจกันได้หรือไม่คนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสจะสมหวังสุขภาพดีขึ้นนะครับคนที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะมีการดูแลรักษาฟื้นฟูสุขภาพได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับวันนี้ดวงดีโชคดีโชคลาภการเปลี่ยนแปลงชีวิตดีมากมีชื่อเสียงมีความสำเร็จมีความมั่นคงรับเงินจำนวนมากๆมีความสมบูรณ์พร้อมเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับชาววันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดใน วันอังคารนะครับ พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันอังคารวันนี้นะครับดวงเปลี่ยนแปลงดีมากนะครับก้าวสู่ความสำเร็จมีความรุ่งเรืองงานเงินความรักดีมากๆครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือหกดาบก่อนนะครับ เห็นหกดาบอย่าเพิ่งตกใจนะครับพี่น้องชาววันอังคารหกดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับคือชีวิตเราอาจจะเจออุปสรรคตรงนั้นตรงนี้เจอเรื่องยุ่งยากลำบากใจ งานไม่ดีเงินไม่มีความรักไม่ดีนะครับวันนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงคลี่คลายได้การเดินทางของท่านที่ยาวนานแบบมีความทุกข์มีความรู้สึกไม่ดีตลอดวันนี้ท่านกำลังจะถึงเป้าหมายนะครับบรรลุถึงเส้นชัยนะครับมี โอกาสใหม่ๆสิ่งที่รอคอยจะสมหวังแก้ไขปัญหาได้มีงานมีเงินมีความสำเร็จนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นมีโอกาสได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็นหกเหมือนกันนะครับนี่หก ไม้เท้านะครับ หกไม้เท้าคือโอกาสดีนะครับสานต่อจากการแก้ไขคลี่คลายปัญหานะครับคือการเริ่มต้นงานใหม่ๆรอคอยงานจะได้งานทำสมัครงานไว้สอบเพื่อบรรจุสอบแข่งขันเพื่อการทำงาน มีโอกาสหรือไม่ก็จะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานก้าวหน้าขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับนี่คือความรู้ความสามารถสิ่งที่รอคอยจะมีความสมหวังนะครับ เรื่องของอาชีพอิสระก็จะเติบโตเช่นเดียวกันมีงานใหม่ๆเข้ามามีการทำสัญญางานการซื้อการขายสำหรับคนที่ค้าขายก็จะเริ่มดีขึ้นด้วยหรือว่าคนที่ทำงานภาคเกษตรก็จะเริ่มชัดเจนดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีครับ เรื่องของการเงินวันนี้ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นรอคอยเงินจะสมหวังมีค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีกำไรมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับหรือไม่เรื่องของความรักก็จะเติมเต็มมีความสมบูรณ์มีความเข้าใจกันนะครับนี่คือส่วนที่ดีนะครับบางคนก็รอมาสักระยะหนึ่ง ก็วันนี้มีโอกาสเห็นทิศทางชีวิตที่ดีขึ้นครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็นราชินี ราชินีเหรียญนะครับนี่คือความสมบูรณ์ความมั่นคงนะครับจากการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก้าวสู่ความสำเร็จชีวิตก็จะเติมเต็มเข้ามามีความพร้อมนะครับมีโอกาสงานดีเยี่ยมนะครับการติดต่องานการที่ทำงานภาคส่วนของอื่นๆก็จะเติบโตมั่นคงขึ้นไปการเจรจาธุรกิจการทำสัญญา งานก็จะเริ่มมีผลชัดเจนขึ้นมีความมั่นคงมีการเงินมีค่าตอบแทนมีกำไรมีโอกาสรับเงินจำนวนเยอะๆนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดี ขึ้นอยู่กับบทบาทบริบทของการทำงานของแต่ละคนนะครับความรักลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับนี่คือพัฒนาการที่ดีมากๆสำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นสิบ ไม้เท้านะครับวันนี้งานดีนะครับโดดเด่นมั่นคงชื่อเสียงความสำเร็จเปลี่ยนแปลงดีเยี่ยมมีโชคลาภที่ดีมาพร้อมกับความมั่นคงของเรื่องการงานนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงดีคลี่คลายปัญหานะครับเริ่มต้นจากการคลี่คลายเปลี่ยนแปลงปัญหาสิ่งที่เคยเจอสิ่งที่เป็นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจะได้รับการแก้ไขแล้วก็เดินหน้าต่อไปสู่อนาคตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับงานเริ่มดีขึ้นรอคอยงานจะสมหวังได้งานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับมีรายรับมีรายได้มีการบริหารจัดการที่ดีความรักก็จะเข้าใจซึ่งกันและกันและก็เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงตามบริบทของงานที่แตกต่างกันนะครับบางคนก็มีโอกาสที่จะได้งานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญมีความรุ่งเรืองขึ้นมีตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นมีโชคลาภทางด้านของการเงินเข้ามาตลอดรับเงินจำนวนมากๆเปลี่ยนชีวิตได้ความรักก็ลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นช่วงวันที่ดีมากๆสำหรับชาววันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันพุธนะครับวันนี้ มีโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นมีบรรยากาศมีโลกใบใหม่ที่สดใสสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะครับการติดต่อการสื่อสารรวดเร็วขึ้นแล้วก็สร้างอาชีพเสริมได้ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับมาดู The Moon ก่อนนะครับ The Moon คือปัญหาความคลุมเครือในใจนะครับ เราอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคบางเรื่องบางอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้แก้ไขปัญหายังไม่ตกหมกมุ่นครุ่นคิดหรือว่า สับสนอยู่กับแนวทางบางอย่างอยู่ในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสองดาบนะครับอันนี้การตัดสินใจการสร้างงานสร้างอาชีพการติดต่อสื่อสารดีขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดก็ตามนะครับท่านยังสามารถสร้างงานได้ทำงานได้ผ่านโลกออนไลน์นะครับบางคนมีร้านค้าทางออนไลน์ก็สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ตกลงทำสัญญาใหม่ๆได้รวดเร็วขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังในส่วนนี้นะครับเพราะว่าความผิดพลาดอาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับอย่าใจร้อนนะครับวันนี้อารมณ์ต้องมั่นคงจิตใจต้องหนักแน่นนะครับแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติด้วยปัญญาแล้วท่านจะผ่านอุปสรรคได้ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันพุธครับเป็นแปด แปดเหรียญนะครับอ้าวแปดเหรียญเรื่องของการเงินดีขึ้นแล้วนะครับรับเงินนะครับวันนี้รับเงินได้สบายๆเลย อาชีพเสริมอาชีพอิสระอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะคนก็เป็นที่มาของรายได้ ไม่น้อยทีเดียวนะครับนอกเหนือจากท่านที่ทำงานประจำมีเงินเดือนประจำแต่ว่ายังโดดเด่นขึ้นมาเรื่องของอาชีพเสริมด้วยนะครับคือมีโอกาสดีในเรื่องของรายรับมีมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่อง โชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของชาววันพุธนะครับเป็น The World The World คือโอกาสใหม่ๆโชคดีโชคลาภเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องการเงินเรื่องความรักทรัพย์สินรายได้มั่นคงขึ้นมีบรรยากาศใหม่ๆสดใสมากขึ้นกว่าเดิมชีวิตมีความมั่นคงมีความสมบูรณ์ดีมากนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของการติดต่อการสื่อสารการที่จะทำงานนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนเป็นวันหยุดหรืออย่างไรก็ตามท่านยังสามารถทำได้สร้างอาชีพได้ติดต่อสื่อสารได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามการตัวทองทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าอาจจะมีปัญหาที่เกิดขึ้นมาจากความใจร้อนก็เป็นไปได้นะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ยังตัดสินใจไม่ได้รอเวลาที่มันจะคลี่คลายก่อนค่อยเดินหน้าต่อไปค่อยแก้ไขปัญหานะครับวันนี้การเงินรายรับรายได้ส่วนหนึ่งมาจากอาชีพเสริมอาชีพที่ทำด้วยความรู้ความสามารถเฉพาะบุคคลนะครับซึ่งแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปตามความสามารถเฉพาะด้านนะครับวันนี้มีรายรับจากส่วนนี้น่าพอใจนะครับและก็ภาพรวมโชคลาภโอกาสบรรยากาศดีเปลี่ยนแปลงวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้ามีโอกาสดีเรื่องของการงานมีโอกาสดีมากๆในเรื่องของการเงินรายรับดีเยี่ยมและก็มีความรักที่ลงตัวเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับชีวิตมีความสำเร็จมีความสุขสมหวังสำหรับชาววันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้าง มาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ชีวิตดีเยี่ยมดีมากๆนะครับสมหวังรับโชคใหญ่ๆด้วยนะครับ มีโอกาสดีที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆส่วนรายละเอียดต่างๆของดวง ชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไร เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็น สองถ้วยนะครับสองถ้วยคือบรรยากาศดีๆนะครับเห็นอกเห็นใจเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการสื่อสารการติดต่อใดๆก็ตามจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่สำเร็จนะครับมีความพอใจที่ได้ทำได้ติดต่อหรือว่าได้ตกลง ในสัญญาในการงานอาชีพหรือว่าสื่อสารเรื่องใดก็ตามนะครับรวมทั้งการเริ่มต้นของคำว่าความรักนะครับวันนี้คนที่รอรอความรักนะครับก็มีโอกาสจะสมหวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศที่ดีๆนะครับการติดต่อพบปะผู้คนมีความสุขมีความรื่นเริงมีบริบาลมีการบริหารที่ดีมีคนเข้ามาร่วมงานเยอะคือเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมาวันนี้มีสังคมที่มีความสุขเข้ามาเกี่ยวข้องลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับเป็น Wheel of Fortune นะครับวันนี้โชคใหญ่มารับเงินนะครับวันนี้รับเงินชีวิตเปลี่ยนแปลงดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองสถานการณ์ชีวิตเดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นคงมีโชคลาภมีความสำเร็จมีชื่อเสียงมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับคือเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับมีทรัพย์สินมีรายได้มีชื่อเสียงมีความสำเร็จเต็มที่วันนี้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสวาสนาหรือว่าแนวทางชีวิตสำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับเป็นสามถ้วยนะครับวันนี้สมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับเพราะว่าโชคใหญ่มาแล้วรับเงินชีวิตเปลี่ยนแปลงดีขึ้นทีนี้ตามมาด้วยคำว่างานเลี้ยงนะครับชีวิตรื่นรมมี กิจกรรมที่มีคนเข้ามาร่วมกันเยอะๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้ดีมากมีความสำเร็จชื่อเสียงการงานความลงตัวการติดต่อการสื่อสารมีความลงตัวมากๆนะครับได้งานได้เงินได้ชื่อได้ชีวิตที่ดีขึ้นได้ชื่อเสียงได้ความมั่นคงนะครับรวมทั้งโชคใหญ่ๆเข้าใจนะครับมาแล้วนะครับวันนี้รอคอยโชคลาภโอกาสรับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับความรักดีเยี่ยมชีวิตสมหวังนะครับวันนี้เดินหน้าต่อไปได้มั่นคงขึ้นมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับพี่น้องชาววันพฤหัสบดีครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้โอกาสดีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนสร้างบุญสร้างกุศลได้รับสิ่งที่ดีๆคืนมานะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับชาววันศุกร์ครับเป็นสี่เหรียญนะครับสี่เหรียญคือการเงินนะครับวันนี้มาพูดถึงการเงินก่อนเลยรับเงินนะครับวันนี้ไม่ว่าจะมาจากการทำงานผลประกอบการหรืออย่างไรก็ตามนะครับวันนี้มีโอกาสรับเงินแต่ว่าการรับเงินเข้ามาก็ต้องบริหารเงินนะครับจัดการอย่างไรลงทุนอย่างไรดูแลอย่างไรจึงจะเกิดประโยชน์เป็นสิ่งที่ชาววันศุกร์ควรจะทำในวันนี้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นหนึ่งไม้เท้านะครับเรื่องของโอกาสการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มงานได้นะครับวันนี้ไม่ว่าจะงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ มีโอกาสดีนะครับในการที่จะได้รับเงินสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้ขึ้นมาด้วยความรักก็เริ่มต้นได้ดีสำหรับคนที่รอคอยความรักนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นพระสังฆราชนะครับนี้คือตำแหน่งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นะครับหรือว่านักปราชญ์บัณฑิตนะครับผู้บริหารเจ้านายนะครับจะมีส่วนส่งให้ชาววันศุกร์ได้รับผลสำเร็จในทิศทางที่ดีขึ้นในการประกอบอาชีพการงานมีความมั่นคงต่อไปผ่านพ้นอุปสรรคได้มีคนแนะนำทางเดินแก้ไขปัญหาช่วยเหลือเกื้อหนุนต่างๆเหล่านี้นะครับหรือไม่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของศาสนาเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเรื่องของการเรียนรู้พัฒนาอบรมสัมมนา การพัฒนาตัวเองเหล่านี้นะครับก็จะเป็นส่วนสำคัญ ในการที่จะส่งให้ชาววันศุกร์ได้รับอะไรใหม่ๆเปลี่ยนแปลงแก้ไขปัญหาได้และก็มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปสู่อนาคตที่สำเร็จได้นะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชาววันศุกร์นะครับเป็นเจ็ด ถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือเรื่องของความคิดนะครับคือชาววันศุกร์วันนี้ค่อนข้างที่จะคิดเยอะมีจินตนาการสูงมากๆนะครับบางคนก็อาจจะวนเวียนอยู่กับเรื่องบางเรื่องแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าท่านเปลี่ยนจินตนาการเป็น งานนะครับเป็นความคิดที่สร้างสรรค์ได้ท่านก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตดีขึ้นสร้างงานสร้างอาชีพมีความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์วันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงของผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ข้อแนะนำแนวทางนักปราชญ์ครูบาอาจารย์ส่งเสริมหรือไม่ก็บอกแนวทางชีวิตดีแก้ไขปัญหาได้เรียนรู้พัฒนาการได้ดีขึ้นสร้างบุญสร้างกุศลก็จะมีส่วนกำหนดแนวทางชีวิตของท่านเริ่มต้นงานได้เริ่มต้นการเงินได้ดีมีความรักได้แล้วก็พัฒนาต่อไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก็สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงจินตนาการ เป็นงานเป็นความสำเร็จได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์ครับ เป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับเรียนรู้พัฒนาการมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปได้นะครับต้องระวังปัญหาของความขัดแย้ง ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นสี่ดาบนะครับสี่ดาบคือเรื่องของปัญหาที่มีโอกาสคลี่คลายแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะครับโอกาสของการงานโอกาสของการเงินโอกาสของการที่จะฟื้นฟูสุขภาพมีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าช่วงวันนี้อาจจะยังไม่บรรลุเป้าหมายแบบทันทีทันควัน ช้าๆใจเย็นๆเรียนรู้แก้ไขเปลี่ยนแปลงปรับปรุงและให้ดีขึ้นนะครับประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือดาบนะครับบางทีการที่จะทำอะไรตามแต่ใจตัวเองก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับในทางตรงข้ามนะครับความมุ่งมั่นมั่นคงและก็พุ่งเป้าหมายให้ชัดเจนก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จได้อาจจะมีเรื่องลูกหลานบริวารที่ต้องจัดการแก้ไขด้วยปัญหาบางอย่างนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ สามครับพี่น้องชาววันเสาร์ครับเป็นสามดาบนะครับเรื่องของความขัดแย้งวันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับต้องใจเย็นๆการสื่อสารการพูดจาตกลงเรื่องอะไรก็ตามขอให้ทำด้วยความรอบคอบและระมัดระวังนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้านะครับมีโอกาสดีในการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องของความรักนะครับโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันนี้ดวงของคนควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบใจเย็นๆอดทนรอคอยแม้ว่าเป้าหมายของท่านจะมีอยู่เต็มเปี่ยมแต่ว่าการจะทำอะไรขอให้มีความระมัดระวังรอบคอบเรียนรู้พัฒนาอาจจะมีความขัดแย้งอาจจะมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันได้ง่ายๆไม่ว่าจะเป็นการเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามนะครับวันนี้ถ้าเผื่อว่าท่านผ่านอุปสรรคเหล่านี้ได้ท่านจะพบการเริ่มต้นใหม่ๆที่ดีขึ้นงานก็จะดีขึ้นการเงินเริ่มมีเงินเข้ามารวมทั้งการเริ่มต้นความรักสิ่งดีๆโชคลาภโอกาสยังมีนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีนะครับวันนี้โชคลาภมาโอกาสมีรับเยอะๆร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ